แล้วความรู้สึกเขาล่ะ
ก็เขาแค่แกล้งเอง
มันใช่เรื่องไหมฮะ มันใช่เรื่องไหม ไปทำตัวให้เขาเป็นห่วงนะสิพลอย ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาล่ะ ถ้าเธอหายไปจริงๆอย่างเงี้ย แล้วเขาคิดว่าเธอแกล้งเขาไม่ออกไปตามหาเธอ
แค่แกล้ง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Piploy Channel ของเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนพลอยนะคะ ขออนุญาตมาเปิดคลิปคนเดียวอีกแล้ว เพราะว่าพลอยมีแผนจะมาแกล้งเอ็กค่ะทุกคน เมื่อตอนกลางวันจำได้ไหมที่เอ็กแกล้งพลอยเอาซอสเทใส่ครีมให้พลอยทานะคะพลอยจะมาเอาคืนพลอยนั่งอ่านคอมเมนต์มีคอมเมนต์อะส่วนมากอยากให้พลอยแกล้งหนีออกจากบ้านใช่ไหมเดี๋ยววันนี้นะคะพลอยจัดให้ค่ะ
เอ็กทำงานเหนื่อยๆเพลียๆแล้วนั่งดูหนังอยู่ข้างนอก ข้างนอกตรงที่เอ็กเคยหลอกผีพลอยอะทุกคนแล้วมันหลับอยู่ตรงนั้นพลอยก็เลยแอบมาเปิดคลิปในห้องนะคะพลอยจะแกล้งหนีออกจากบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูปฏิกิริยาของเอ็กกันเอ็กจะมี reaction ยังไงจะสบายใจจะชอบที่ไม่มีพลอย หรือจะตามหาพลอยยังไงทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยเอาใจช่วยกันด้วยนะคะ
นี่ค่ะทุกคน หลับนะคะ
1 hour later.
ตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่ที่บ้านแม่ของเอกแล้วนะคะแม่เอกกับพ่อเอกก็รู้นะคะพลอยก็ให้เอกนอนอยู่กับลูกสองคนวันนี้นะคะ ใจดำทิ้งลูกกับสามีไว้ที่บ้าน ใจร้ายจังคิดถึงแอบคิดถึงลูกมากๆแล้วก็คิดถึงเอก
ด้วยนะคะ แต่วันนี้นะคะก็จะมาเอาคืน
เนี่ยเอกโทรมาหาพลอยหลายสายมากเอกก็ส่งข้อความมาหาพลอยนะคะพลอยจะอ่านให้ฟังแบบคร่าวๆนะคะไม่อ่านเยอะนะคะเพราะมันเยอะมากค่ะทุกคนเอกส่งข้อความมาว่าพลอยอยู่ไหน ทำไมไม่รับสายเป็นอะไร ทิ้งกันไว้แบบนี้ทำไม เอกทำอะไรให้มีอะไรคุยกันสิแล้วเอกกับลูกจะอยู่ยังไงครอบครัวเรามันดีอยู่แล้วเธอจะทำแบบนี้ทำไม ไม่สงสารเขากับลูกหรอที่ต้องตื่นมาไม่เจอแม่ไม่เจอเมีย จะร้องไห้เองแล้วอะทุกคน พลอยไม่มีอารมณ์จะอัดคลิปต่อเลยอะยังไงพลอยก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนเช้านะคะทุกคน
1 hour later.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เช้าแล้วนะคะพลอยก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปหาเอ็กซ์นะคะทุกคนเดี๋ยวพลอยจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเอ็กซ์ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาเอ็กกันเลยดีกว่า
<laughs> เอ๊ะ บ้านรกห้องรกมาก เอ็ก ไม่รู้อยู่ไหน ไม่อยู่ทุกคน ไม่เห็นเอ็กอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะรีบแอบตั้งกล้องในนี้ไว้นะคะ เพราะว่าพลอยไปนอนที่บ้านแม่เอ็กนะคะ แล้วพลอยไม่ได้ตั้งกล้องที่นี่ไว้ เพราะว่ามันข้ามคืนอะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าแบตจะหมดตอนไหนอะไรยังไงนะคะ ก็เลยไม่ได้ตั้งกล้อง เอ็กก็น่าจะไม่ได้ไปไหนไกล เพราะว่าเอ็กไม่ได้ล็อกร้านไว้นะคะ ทุกคนก็ เดี๋ยวแอบตั้งกล้องไว้ดู reaction ของเอ็กกันนะคะ ว่ากลับมาเจอพลอยจะเป็นยังไง จะโดนด่าหรือเปล่า
1 hour later.
ค่ะทุกคนก็พลอยก็ได้ตั้งกล้องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อที่ว่าเอ็กกลับมาเอ็กเปิดผ้าม่านมาปุ๊บก็จะได้เจอพลอยเลยนะคะ ก็จะโดนด่าหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ แล้วพลอยก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าที่พลอยใส่มาเมื่อเช้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบบว่าโชว์เนื้อหนังหน่อยๆก็ไม่อยากให้เอ็กเข้าใจผิดว่าเมื่อคืนนี้พลอยหนีไปเที่ยวมาหรืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวมันจะบานปลายก็ไปแต่งตัวสุภาพนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวไปรอเอ็กกันเลยค่ะ เดี๋ยวพลอยจะตัดภาพไปตอนที่เอ็กมาเลยนะคะ เพราะว่าคลิปมันจะได้ไม่ยาวนะคะทุกคน
ไปไหนมา ฮะ
แล้วเธอไปไหนมา
เขาไปตามหาเธอเนี่ยเธอรู้ไหม
รู้
เออแล้วไปไหนมา ตอบคำถามเขา
ก็ไปนอนบ้านแม่
แม่ใคร
แม่เธอ
บ้านเขาอ่ะ ถึงเขาไปหาไม่เจอ
ก็เขาแอบ
แอบเพื่อ แล้วความรู้สึกเขาล่ะ
ก็เขาแค่แกล้งเอง
มันใช่เรื่องไหมฮะ มันใช่เรื่องไหม ไปทำตัวให้เขาเป็นห่วงนะสิพลอย ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาล่ะ ว่าเธอหายไปจริงๆอย่างเงี้ย แล้วเขาคิดว่าเธอแกล้งเขาไม่ออกไปตามหาเธอ
ไม่แกล้ง